สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะ อยู่ในช่วงของไตเติ้ลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ID Line นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ตามที่พูดไว้ค่ะ ก็จะมาแนะนำวิธีจับตะเกียบเพศนกค่ะ การจับตะเกียบดูเพศนก เพศผู้เพศเมียจับยังไง ดูแบบไหน หลายๆท่านก็คงจะรู้แล้วค่ะว่าการจับตะเกียบเพศนกจับแบบไหนดูยังไงเนาะวิธีสังเกตแบบไหนเนาะสำหรับคุณผู้ชายแน่นอนค่ะ โดยสัญชาตญาณของคุณผู้ชายเขาจะรู้โดยอัตโนมัติของเขาเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่รู้ก็วันนี้ก็จะมาบอกเล่าวิธีการจับตะเกียบดูเพศนกนะคะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะ หรือว่าท่านที่เพิ่งหัดเลี้ยงนกว้าวว้าวว้าว <laughs> 18 บวกค่ะพี่น้อง 18 บวกค่ะ สำหรับบางท่านที่เลี้ยงนกไว้ดูเพื่อความสวยงามเนาะไม่ต้องการลูกก็ แนะนำก็คือว่าไม่ต้องใส่รังนะคะท่านผู้ชม ปล่อยเขาติชึ่งติชึ่งกันอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ไม่มีเชื้อหรอกค่ะ เราไม่ต้องไปใส่รังไปกระตุ้นเขาค่ะ ปล่อยวิธีธรรมชาติของเขานี่แหละค่ะ ก็ไม่มีลูกแน่นอนค่ะ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาติชชิ่งกันอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้ออกไข่ไม่อะไรนะคะ บางตัวออกไข่ก็ไม่ได้มีเชื้อค่ะ ก็คือถึงกำหนดของเขาเขาก็ออกไข่เนาะตัวเมียเนาะถึงกำหนดเวลาของเขาออกไข่มาก็ไม่มีเชื้อค่ะ สำหรับตัวผู้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยลอกคราบออกแล้วนะ สวยไหมคะท่านผู้ชม รู้งานด้วยนะ รู้งานด้วยนะเจ้าพิซซ่าเนี่ย เนี่ยค่ะ ลอกออกมาแล้วก็สวยงามจึ้งอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ การดูเพศนกไม่ว่าจะเป็น cockatiel ไม่ว่าจะเป็นนกแก้ว cockatiel หรือว่า green cheek นะคะ โดยหลักๆก็คือการจับตะเกียบนี่ก็คือจับเหมือนกันละค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้ตูดเหมือนกันค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชมลอกออกมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะนกลอกนกลอก ลอกแล้วสวยงามค่ะ <laughs> สวยงาม ไปถึงไหนล่ะเนาะว่าไปหอดไสล่ะพี่น้องข้าแต่เมืองติดชึ่งกันอยู่ <laughs> ของสวยๆงามๆเราไม่ต้องการลูกค่ะเราก็ไม่ต้องใส่รังค่ะ เราปล่อยรวมอย่างนี้ก็ปล่อยใส่กรงรวมอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใส่รังค่ะ เนี่ยแน่น สวยค่ะ ยายชอบ มักหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนมักนกเนาะ โชว์ค่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย สำหรับเจ้าตัวนี้คือกำนัน กำนันหรือว่าเป็กกี้เนาะ เนี่ย รู้งานค่ะ รู้งาน โชว์ โอ้ โชว์ โชว์ความแข็งแรง <laughs> เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ วิธีการจับตะเกียบ จับยังไง ดูยังไง แต่พอมาเลี้ยงนกแก้ว cockatiel ก็เริ่มสังเกต เริ่มศึกษา เริ่มแบบแอบพักลักจำจากคุณสามีค่ะ <laughs> มาค่ะ จะสอนวิธีการจับตะเกียบ จับยังไงเนาะ สำหรับวิธีการจับตะเกียบดูเพศนก เพศผู้เพศเมียนะคะ อันนี้ก็คือฟันธงไม่ 100% ค่ะ ไม่ 100% นะคะ ไม่ชัวร์ค่ะ สู้การเจาะเลือดตรวจเพศไม่ได้ค่ะ อันนี้ชัวร์ 100% เนาะ แต่ว่าเราจะพูดถึงพื้นฐาน วิธีการดู วิธีการจับ วิธีการสังเกตเพศนกด้วยการจับตะเกียบค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนี้นะคะ ก็คือตะเกียบผู้ตะเกียบตัวเมียค่ะ ตะเกียบชิดก็คือตัวผู้ ตะเกียบห่างก็คือตัวเมียนะคะ ให้จินตนาการเนาะ พูดง่ายๆให้พอเข้าใจเนาะ ก็คือมันหาภาพจาก Google ไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาวาดเอา <laughs> มาค่ะ จะมาบอกวิธีการจับตะเกียบค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เนาะ ตะเกียบก็คือเนี่ยตรงช่วงเชิงกรานค่ะ ก็ให้เราเอานิ้วนะคะ นิ้วกดอยู่ช่วงระหว่างหว่างขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆค่ะ เติบมาเรื่อยๆตรงตูดนะคะ ก็จะเห็นช่องว่างระหว่างทั้งสองข้างค่ะ ตะเกียบชิดตะเกียบห่างก็จะรู้ค่ะ สำหรับการจับตะเกียบนะคะ จับตะเกียบดูเพศนี่ก็จะจับให้ได้แบบว่าชัวร์ๆจริงๆ ชัวร์ๆแม่นๆ ก็คือช่วง 3-4 เดือนขึ้นไปค่ะ บวกกับการดูพฤติกรรมด้วยนะคะ หงายขึ้นมาก็ไล่เลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงหน้าอกช่วงหว่างขาสองข้างนี่ค่ะ ก็เอามือลากมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอตรงร่องค่ะ ร่องระหว่างเชิงกรานเนาะ เชิงกรานนี่ค่ะ ดินอะ ก็จะพยายามพูดให้เห็นภาพนะคะท่านผู้ชมค่ะ พูดให้นึกภาพออกค่ะ ตะเกียบชิดก็คือเพศผู้ ตะเกียบห่างก็คือเพศเมียเนาะ ห่างระดับไหน สำหรับนกแก้ว cockatiel ก็ประมาณนิ้วชี้ นิ้วเรานะวางตรงตะล่องพอดีค่ะ เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการจับตะเกียบนะคะ ไม่ฟันธง 100% นะคะ เราต้องดูพฤติกรรมร่วมด้วยค่ะ ก็จะพามาดูกรีนชีคค่ะ กรีนชีคก็จับเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้น้องอีฟเขาค่อนข้างเชื่องนะคะมาเป็นนางแบบหน่อยน้องอีฟเอาหงายขึ้นเนี่ยค่ะ ตรงช่วงหน้าอกก็จะแหลมๆหน่อยเนาะก็ไล่มาเรื่อยๆค่ะ ไล่มาหน่อยนึงก็จะอยู่เลยหว่างขามาหน่อยนึงก็จะเป็นตรงตูดเนาะตรงตูดต่ำกว่าตรงตูดหน่อยนึงก็จะเป็นเชิงกรานค่ะสำหรับน้องอีฟนี้เป็นเพศผู้นะคะ เน้นย้ำนะคะ การจับตะเกียบก็กดเบาๆนะ อย่าทำน้องแรงนะคะ เนี่ยเลยหว่างขามาหน่อยนึงก็จะเป็นเชิงกรานเนาะเชิงกรานอยู่ตรงนี้ กดเบาๆก็จะเป็นช่องว่างตรงนิ้วพอดีค่ะ ผู้เมียก็จะรู้ค่ะ ก็พูดให้นึกเห็นภาพนึกให้ออกนะคะ ไม่ใช่ว่าตะเกียบกินข้าวนะคะ ก็คือยายก็ไปอ่านหาข้อมูลใน Google <laughs> เขาบอกว่าไม่แนะนำให้เอาตะเกียบมาวัด จะบ้าหรือไง ใครเขาเอาตะเกียบมาวัด โอ้ยยายก็เลยไม่อะไรละมาพยายามสื่อสารพยายามพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจเลยดีกว่าค่ะ การจับตะเกียบน้องนกก็คือการกดดูระหว่างเชิงกรานค่ะ แต่ว่าต้องกดเบาๆเนาะตัวผู้ตัวเมียก็คือช่องว่างตรงเชิงกรานชิดกันก็คือตัวผู้ค่ะ ช่องว่างตรงเชิงกรานห่างก็คือตัวเมียค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูนิสัยร่วมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อย่างที่เน้นย้ำนะคะ การจับตะเกียบไม่ฟันธงค่ะ ไม่ฟันธงเรื่องเพศ 100% นะคะ ก็โอกาสคลาดเคลื่อนมีแน่นอนค่ะสำหรับตะเกียบชิดค่ะ ตะเกียบชิดช่วงวัย3เดือน4เดือนเนี่ย โอกาสที่จะเป็นตัวเมียกลายเป็นตะเกียบห่างมีได้ค่ะ เพราะว่านกที่บ้านก็เป็นค่ะเริ่มแรกก็เราก็จะจับตะเกียบดูก่อนเนาะว่าเพศผู้เพศเมีย แล้วก็จะคอยสังเกตนิสัยร่วมด้วยเนาะพอจับไปตะเกียบมันชิด พอนานๆไปเอ๊ะทำไมมันตะเกียบห่างนี่แหละค่ะ มันคลาดเคลื่อนได้สำหรับการจับตะเกียบเนาะโดยเฉพาะที่ว่าตะเกียบชิด โอกาสที่จะกลายเป็นตะเกียบห่างมีแน่นอนค่ะ3เดือน4เดือนนี่คือดูได้ค่ะดูได้จับได้ แต่ช่วงวัยช่วงขนคลุมเนี่ยยังดูไม่ได้หรอกค่ะ ต้องให้เขาโตกว่านี้หน่อยเนาะช่วง3เดือน4เดือนโอ้ยตก เสริมอีกนิดนึงค่ะสำหรับการดูเพศเนาะการดูเพศจับตะเกียบแล้วก็ดูพฤติกรรมร่วมด้วยค่ะ สังเกตเนาะ ตัวผู้เขาก็จะคุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กหรือว่าผิวปากเนาะเวลาเราพูดอะไรเขาก็สนใจเนาะจะทะโมนสำหรับผู้หญิงก็เพศเมียก็จะเงียบๆไม่ค่อยคุยไม่คุยเลยค่ะ จะเงียบๆหยิมๆติ๋มๆเนาะ การสังเกตร่วมด้วยก็คือการดูหงอนค่ะ หงอนตัวเมียเนี่ยช่วงวัย ขนคลุม ขนหนามเข้าสู่ขนคลุมเนี่ยเราจะดูออกค่ะว่า หงอนเขาน่ะถ้าหงอนเขางอนโค้งสวยเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอะไรเงี้ย ตัวผู้ค่ะ สำหรับตัวเมียก็หงอนก็ออกตรงๆหน่อยค่ะ แต่ถ้าโตเลยวัย3-4 เดือนเราก็จะเริ่มดูยากนะ4 เดือน5 เดือนขึ้นไปก็จะดูยากหงอนเขาก็จะงอนเหมือนกันหมดค่ะเขาก็จะงอนเหมือนตัวผู้ตัวเมียก็งอนตัวผู้ก็งอนเนาะ <laughs> จะดูยากค่ะ คลิปนี้ก็มาพูดมาแนะนำวิธีการจับตะเกียบนกนะคะท่านผู้ชมค่ะการจับตะเกียบนกดูเพศผู้เพศเมียเนาะ ใดๆก็คือว่าไม่ฟันธง 100% หรอกค่ะแต่ที่มาพูดนี่คือว่าให้เป็นพื้นฐาน คอยสังเกตดูร่วมกับพฤติกรรมเนาะ ว่าตัวผู้ตัวเมียนิสัยเป็นแบบไหนดูยังไงเนาะและสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆน่ารักน่ารักจากนกบ้านน้องปลื้มค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ